เด้อพี่น้องวิถีอีสานยามส่ายข้าว นี่เพิ่นใส่โบมเด้อพี่น้องมันเป็นไม้ ไม้ใหญ่เลยหนักเลยพุ่น บ่ หนักไม้ส่ายข้าวมันก็ส่ายใส่นี่ก็ได้นี่กระด้งนี่เขาเอิ้นว่ากระด้งเอาน้ำใส่ ส่ายแต่ว่า อันนี้น่าจะหลายปีแล้วตัวเนี้ยโบมเพิ่นเอิ้นโบมว่าซั่นโบมส่ายข้าวภาษาอีสาน แล้วก็ ก่อนเราสิส่ายข้าวให้มันเย็นว่าเราก็ เอาน้ำใส่ก่อนบ่ให้มันติดโบม ก็ลูบลูบไปเนี่ย นะ ถ้าเป็นคนอีสานจริงๆก็จะรู้จักนะคะเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานที่เขากินข้าวเหนียวนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้กันมานานมาก นี่หวดข้าวหวดข้าวก็รุ่น แบบเก่าอ่ะต้องใช้แบบนี้ โอ้ยร้อน นี่ นี่ เราก็จะมาทำให้ข้าวมันเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาใส่กระติบข้าวเหนียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวมันติดเนาะอย่างนี้ แล้วก็เอาไม้มันจะมีไม้พายนะคะ ไม้พายไปพายมาอย่างนี้ เพื่อให้ข้าวมัน หายร้อนนะคะ เย็นหน่อยนึง เราก็ใส่กระติบข้าวได้ ที่ให้ดูเพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ไม้ตัวเนี้ยมันจะหายากแล้ว มันหายากแล้วส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นกระด้งนะคะ คือมันเบา ถ้ากระด้งอ่ะน้ำหนักมันจะเบา หรือก็เป็นไอ้นี่ก็มีเป็นกระสอบข้าวนะคะ พับเก็บง่าย อันนี้มันจะหนัก ใช้แล้วก็ต้องคว่ำไว้นะคะ กันฝุ่นกันแมลง กันพวกสัตว์ต่างๆมันมา เหยียบนะคะ หรือว่ามาหลงโดน แล้วก็พายให้มันเย็นสักหน่อยนึงนะคะ ก็ไม่ถึงกับแบบให้มันเย็นเลยนะคะ นี่แหละว่าทำไมเวลากินข้าวในกระติบข้าวมันถึงร้อน มันถึงมีควันออกมาก็จะทำประมาณนี้ นี่ค่ะก็จะเอาผ้ารองกล่องข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ใส่ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวมันติดตรงไม้ไผ่ตรงนี้ข้างในอะค่ะ ใส่ ชีบใส่ของข้าวเหนียว ชีบ มันจะมีไอร้อนๆขึ้นนะคะเนี่ยเป็นไอขึ้น ความร้อนของข้าว เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเราก็จะเก็บตัวนี้คว่ำไว้โอ้ยหนัก คว่ำไว้ เสร็จแล้วค่ะ
ปลาอาหาร
พี่น้องมื้อนี้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่หามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน
สาวแว่มีโอกาสได้ใส่บาตรพระร้อยรูปจ้ามาจากวัดป่าหนองโมงบูรพารามเนาะพี่น้องเพิ่นบวชเณรภาคฤดูร้อนจ้า
เป็นทายทานดีๆครับ ครับ ถวายใส่บาตรเด้อพ่อเด้อครับใส่บาตรแล้วก็อุทิศพร้อมครับยังได้บุญเด้อบ่แม่น
มืออื่นจ้าน่ะ มืออื่นจ้า จ้า
คือเคยกินลาบนกขุมบ่ หมกใบตองให้แบบอื้อหือ
ลาบตุ้ยพี่น้องลาบตุ้ย ชิ ตาหน่อไม้คู่ครัว คนอีสานแนวแนว ตำปลา ยังก็ว่าปลาตอง พี่น้องต้องตำเนี่ยเหนียวแห้งเหนียวตุย อันนี้ปรุงมาเด้ ปรุงแล้วก็ยั่วอีกพี่น้องให้มันเหนียวเหนียว จักสิเอาเหนียวบันไดนี่ก็เลยเหนียวคักเหนียวแน่ ซีมครับ บ่เค็ม
บ่เข้มเนื้อเกลือมีละลายอีก
โอ้
เอาไป ทานนี่ยัง
บ่เค็ม แต่ว่าบ่เผ็ดวะ
บ่เค็ม บ่เผ็ดบ่เดี๋ยวตักออกให้แม่ก่อนแล้วยังเอาผสมใหม่คนกินเผ็ดอ่ะ ปรุงอีกบ่นี่
ว่า
เอาคือว่าบ่นัว ฮะ คือว่าบ่นัว
จากเขาก็ว่ามันบ่ทันนัวหรือมันเป็นรสชาติจั่งซี้บ่ฮึ
ว่ามันต้องนัวตัว
อ๋อแล้วมันเฮ็ดนี่ พี่น้อง
แต่ว่าต้องใส่
ผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่ผู้เฮ็ดเพิ่นบ่เคยกินเลยถามกันอยู่เนี่ย
จะตำหุงนัวจังได
ใส่น้ำปลาจักหน่อยเขาเจ้าใส่บ่
ใส่มาซั่น เฮาเกลือที่แล้วไม่เอาเกลือที่อีกเกลือมันเข้มเข้มน่ะมัน
เออ ให้จักหน่อยน้ำปลาใส่ หน่อไม้
เข้ม
ใส่หน่อไม้
มันเข้มหลายแล้วมันแก้บ่ได้
พอแล้ว แซ่บ
เดี๋ยวพริกใส่อีกนิดเดี๋ยวตักออก ก็ถ้วยน้อยมาถ้วยน้อยมาแบ่ง
อยากนำผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่กินเผ็ด
ก็ถ้วยน้อยมา
นั่นไง
ได้เวลา
นั่น
ดูแล
นี่
ต้นไม้สวย
กำลังหามันนะคะ อันนี้เขาเรียกมันอะไรนะ
อะไรเนี่ย
อ๋อ มันญี่ปุ่นนะคะ นี่พ่อเขาปลูกไว้
ว้ายน่ากลัว น่ากลัวอย่าเอามาใกล้ชาลีนะ
<laughs>
อย่าไม่
เอา มันเป็นมันลูก
มัน
เอาเราหากมันคือหลายแท้ มันเป็นยังสี่บ่
โอ้ มันบ่ทันใหญ่เต็มที่เลยมีหัก
โอ้นี่มันยังโต มันยังโต <laughs> มันยังโตว่าได้เต็มที่
ได้ ต้นนี้ดูสวยแฮะว้าว
เนี่ย ตาเขาปลูกไว้นะคะ เต็มเลยเนาะถึงตรงนู้นเลยนะคะแต่เผอิญวันนี้ฝนตก ปกติตาบอกว่าถ้าเดินมาดูนะคะมันจะเห็นเป็นดิ
ป๊าป๊าเข้ามาดิมาดิ
นแบบเป็นรอยแตกออกมานะคะ อันเนี้ยเราก็จะเห็นหัวมันอยู่ข้างล่าง แล้วก็ขุดเอาได้เลยนะคะแต่
มันตัวเล็กมากเลย
วันนี้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้นะคะ มันก็ไม่ได้ตกหนักหรอกแต่ว่ามันกบรอยดินที่มันแตก รอยดินที่มันแยกออกไปนะคะ
นี่เอามาถ่ายเบิ่ง
ก็เลยต้องหาอันนี้
นี่ให้มันเห็นเงามันนี่
ตาบอก
นี่ไงเงาวัก เงาวักอะไรหลีกันตามใจ
เป็นแบบนี้ ฝนมันไม่ได้ตกแรงไม่ได้ตกหนักนะคะ แต่ว่าหน้าดินน่ะ
เดินระวังเดินระวัง
มันไม่เห็นรอยดินแตก
เหมือนจะจมเข้าไปในน้ำเลย
อันนี้ พ่อบอกว่า
นี่
มันยังโตไม่เต็มที่นะคะ มันก็เลยทำให้ตรงหัวมันเนี่ยมีราก
ว้าย
ตัวนี้มันไม่ใช่มันเทศธรรมดานะคะ มันเป็นมันญี่ปุ่น
นี่
รสก็จะหวานหน่อย
รสก็จะหวานหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ไง
ใช่ค่ะรสหวานใช่ไหมคะ
เหมือนชาจะจมในไปในดินเลย
นิชามาสวนใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
มาทำอะไรคะ
ชมสวน
มาเสริมสวนค่ะ
มาชมสวนเหรอคะ
มาดิมาดิ
เนี่ยก็จะเห็นเม็ดฝนนะคะ
ว้าว จิ้วนี่
ปล่อยๆลงมาหน่อยนึง
แม่นิชาเจอแล้ว
โอเคค่ะ นี่ไปถึงนู่น
นั่นไง ไม่ใช่
ชี
ควานหูขุดเลย
แล้วผมคือว่าแย่มากผมคือว่า
แย่มาก <laughs> ปั๊มพามไม่ทันมุกตา มาทงไฮทงนา นี่คือวิถีคนป่า ใช่ไหมคะ หมูย่างคนป่า นี่ให้กินแบบอยู่นาเลยเด้อพี่น้อง มานา ใช่ไหมคะ อย่าตากแดดค่ะลูกเข้าร่ม อันนี้ก็วิถี พื้นบ้านนะคะ หากินแบบบ้านๆ ท่องไห้ท่องนาหมู่เฮา
คนชอบกินมากเลยค่ะ มันอร่อยมากเลยนะคะ
เป็นแผนกแม่ครัวเฮ็ดให้กินปานนี่ก็ถืกจม
ว้าว
<coughs> ผู้จมน่ะบ่แม่นไผดอก ผัวกับน้องเขย น้องเขยก็ล่อด่าดีดี เออ น้องเขยก็ล่อด่า ล่อด่าเอื้อยเมีย โอ้ยข่อยก็เงิด มื้อแลงนี่แหล้วข่อยสิเอาคันหาไปไหว้น้องเขยอยู่ มื้อเจ้าอยากเห็นบ่
นุ่ม
เดี๋ยวข่อยสิกลับกล้องให้บ่
มาเร็วๆไปลองเฮ็ด
อันนี้เอาสาดไม่น้องปูนี่ คือใส่ คือเป็นนางพูดบ่ เอา
ตัดโลดเอ้ยบ่ทันได้ตัด มันมีเหรียญอยู่ในถุงเหรียญบ่ล่ะ
โอ้ นุ่มนิ่มอยากได้แบบเย็นๆบ่
นุ่มนิ่มแรงจัง
พูน พูนพูนเห็นห่มบ่ ห่มอยู่ข้างคูสาพุ่นไหมเอาสาเด้อปู เอามากินข้าวเร็ว
เปิดเบิ่งเลย
บ่าย 3แล้วพี่น้อง อันนี้คือข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดซอยข่อยก็สิปอกเล่นปอกหัวอยู่นี่ล่ะบ่เป็นหยังข้าวเที่ยงถ้ากิน5 โมงแลงก็ได้บ่มีปัญหา เพราะว่าบ่ฟ้าวเขาเจ้าบ่ฟ้าวเขาเจ้าอิ่มแล้วฮ้ายข่อยจ่มข่อยอิ่มแล้วผัวข่อยกับน้องเขยข่อยเนี่ย ข่อยพอแล้ว ข่อยได้แก้วหนึ่งไปว่าหั่น ข่อยได้แก้วหนึ่งไปว่าหั่น พอแล้ว เด้อ บ่เดี๋ยว บ่เดี๋ยวบอกในรูปมันเตะหัว ว่ามันอยู่ในหนังพม่าเอาเปล่ามาได้มาหันได้
อะไรวะเนี่ยไปแล้ว
จะไปเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จะไปแล้วเว้ย
น่ะมดลังมดนั่นน่ะ
อะไรนะ
โต้ถือถังโต้ถือถัง
เอาโต๊ะเร็วๆถือถังเร็ว
เร็ว
หนึ่ง สอง
เอเธอร์บอกคู่ไม่ใช่บอกหอย
วิธีการหากินแบบทงไฮทงนา
เอาลูกไป
บ่ได้หาธรรมดา
โคตรเท่อะดูดิ โคตรเท่อะ
พี่โอล่ะ
เฮ้ย
ยังไง ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่เป็นตาเย็นเลย เอาขวดน้ำออกมาใส่อีหยังนี่
3 นิ้วขึ้นไปเอาเลย
ไปเลย
โอ้ยมันเป็น หมอน้อย
เอาหมอไอ้นี่เอาหมอโค
ไงเด้ แม่เอานี้ไป
เอาวางไว้นั่นเลยลูกเอาวางไว้ข้างๆค่ะ
เอาไปกินไปกินลูกทุ่มเลยนะตอนเล็กจัง จะว่ายน้ำไปแล้ว เอาไปว่ายน้ำ
นิชาดูพ่อได้ปลาตัวเบลอ
ไม่มีเลย เอาเนี่ย